สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมายอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะมายจะมาแกะกล่องอัลบั้มของหนุ่ม Yugyeom ซึ่งทุกคนก็จะเห็นในหน้าปกแล้วนะคะ ว่ามายจะมาแกะอะไรเนาะมายตื่นเต้นมากเพราะว่าพีอันเนี้ยแล้วก็รอมานานมาก แล้วเราก็ได้เสพ คลิปวิดีโออะไรวนไปวนมาวันนี้นะคะ เราก็จะได้ดูว่าในเนี้ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งแบบว่าไมค์ก็ยังไม่ได้รู้เยอะนะว่าว่าในเนี้ยมีอะไรบ้าง มีอัลบั้มหรือกับ photobook อย่างนี้ใช่ไหม เออ นั่น นั่นแหละ แล้วก็คือไมค์จะบอกว่าไมค์ไม่เคย pre-order อัลบั้มไหนมาเลย ตั้งแต่แบบของ GOT เซเว่น ก็ยังไม่เคย pre นะคะ อันนี้จะเป็นอัลบั้มแรกที่ไมค์ซื้อนะคะ เป็นการอุดหนุนศิลปินนั่นเอง เราไปดูดีกว่าค่ะว่าในนี้จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เย้ เย้ ค่ะเพื่อนๆเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ นี่นะคะ อุ๊ย ห้ามลึกเกิน อันนี้ไม่บอกก่อนว่าไมพีมาจากในทวิตเตอร์นะคะ เป็นร้านในทวิตเตอร์ร้านหนึ่งนะคะ เฮ้ย เห็นหรือเปล่า โอ้ เทเทนเทนเทเทนเทนเทน ร้านก็ห่อมา เฮ้ย ตื่นเต้นมาก นี่ อัลบั้มของ Yugyeom สวยมาก ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นของแถมที่ร้านจากร้านที่ไมพีนะคะ เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักร้านนี้เยอะนะคะ โอเค เรามาเปิดบั้มต่อกันนะคะ อุ๊ย ตอนเป็นกัดไม้อะไม่เคยไม่เคยซื้อบั้มเลยอะแต่อันเนี้ยแบบ เพิ่งเข้าวงการการซื้อบั้มอะไรเงี้ย รู้สึกแบบว่าตั้งแต่แบบว่าหนุ่มๆ เขาเขาเรียกว่าอะไรอะ ไปตามทางของตัวเองแบบว่าเขาเรียกว่าจะเติบโตไปทางของตัวเองนะคะรู้สึกแบบว่า น่าเสพผลงานมากอันนี้ใหม่ก็ รออีกผลงานอีกหลายๆคนนะคะใหม่ก็จะ ค่อยๆเก็บตังเปไปเนาะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องตก นี่ค่ะคุณแม่คุณพ่อทั้งหลาย สวยงามอันนี้ดอกอะไรนะใหม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่เป็นซอง อันนี้ที่ ที่ไซมอนดีตอนที่เออมาโฆษณา มาเซลขายอันนี้เขาบอกเอาไปตกแต่งบ้านได้นะคะ โอเค ความสวยงามของบ้านนะคะ เท่มากแกดูสิ ข้างในนั้นก็คือเท่อีกเหมือนกันคุยอย่าง dark อะ ชอบอะ ดูก่อน ข้างหลังเป็นดอกไม้ก็ข้างหน้าเป็น dark dark กับหวานๆนิดนึงนะคะ photobook นะคะ แง้มๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆไปลองอุดหนุนกันนะ เดี๋ยวไมค์จะเปิดรูปที่ไมค์ชอบ หนึ่งอัน รูปที่ชอบที่สุดนะคะ แต่ไมค์ชอบ อันนี้มากที่สุดนะคะ รู้สึกสายตาคือแบบว่าเป็นเพชฌฆาต คิวอ่ะสายคือแบบ เท่มากอันเนี้ย รู้สึกแบบ เหมือนจะฆ่าเลยอ่ะ เป็นสายตาแบบ ฆ่าให้ตายกันไปข้าง โอเคเดี๋ยวเราไปเสพกันต่อนะคะ เท่มากก็ อันนี้นะคะก็ได้อันนี้มา วิจะขาดไหมอ่ะ Yugyeom มันจำเป็นต้อง ไม่อยากไม่อยากแกะมันแกะได้นะ ดอกไม้แล้วก็ อารมณ์เหมือนเป็นเนื้อเพลง อ่า อันนี้ก็เป็นดอกไม้ บลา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 นะคะ แล้วก็ เป็นเนื้อเพลง เท่เนาะ น่ารักอะ ต่อ ต่อมาด้วยอันนี้นะคะ อ๋อ น้องเป็นซีดี ขนาดซองซีดียังโคตรเท่เลยอะ อืม นี่นะคะ ซีดีก็จะเป็นแบบนี้ แต่ชอบอะแบบมัน dark มันอะไรอะ ไม่ละไม่ก็คือแบบข้างรักยุค แล้วก็ Aomg ไง ก็เลยแบบเออฟาดซะหน่อยหนึ่ง เพลงนี้ก็ คุณ Gray ที่รักก็แต่งลาย ไม่ใช่เพลงสิ อัลบั้ม อุ๊ย Pop up เท่มาก น่ารักอ่ะ คือมันเท่ผสมกับความแบบ dark ผสมแบบอ่อนหวานอะไรเงี้ย คือดีแล้วก็หมดแล้ว เป็นกล่อง เดี๋ยวเราก็ไปเสพลูกต่อนะคะ โอเค สำหรับการเปิดกล่องแล้วก็รีวิวนะคะ ของอัลบั้มของ Yugyeom นะคะ อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มเดี่ยวแรกของน้องนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับก็ไปช่วย โอซื้อช่วยกดกันเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า นี่แน่ เพราะว่า คือจะเรียกว่ายังไงอะ ก็คือเหมือนสนับสนุนน้องนะ ให้แบบว่า ให้อ่อมจีนะคะ รู้ว่าลูกชายของเราปังนะคะ ฐานแฟนคลับก็ปังนะคะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ค่ายก็ทำเพลงออกมาดีมากๆ แล้วน้องก็คือเข้ากับค่าย ค่ายเข้ากับสไตล์น้อง น้องเข้ากับสไตล์ค่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยออกมาได้ดีที่สุดดีมากๆเลย I love มากนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ไมค์ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย